หยางกุ้ยเฟย ช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง บำรุงโลหิต สร้างเสริมพลังงาน และภูมิต้านทาน มีส่วนผสมของ ตังกุย สรรพคุณ บำรุงเลือด ปรับการไหลเวียนของเลือดให้เป็นปกติ เป็นสมุนไพรที่เหมาะสำหรับสตรี ทั้งก่อนคลอดและหลังคลอด ตังเซียม สรรพคุณ ช่วยปรับการทำงานของกระเพาะอาหาร ทั้งยังช่วยเพิ่มเม็ดเลือดขาว สำหรับผู้มีอาการหายใจลำบาก มีเหงื่อออกมากอันเกิดจากสมรรถภาพการทำงานของปอดเสื่อมลงจะใช้ได้ดี เทียนตง บำรุงผิวพรรณให้สดชื่น ช่วยปรับสภาพน้ำหล่อเลี้ยงร่างกายให้สมบูรณ์ขึ้น บรรเทาอาการเจ็บคอ หวงโฮ บรรเทาอาการตกขาวในสตรี บำรุงมดลูก กระตุ้นการทำงานของมดลูกให้ดีขึ้น ชวงเกียง บำรุงตับ บำรุงการทำงานของถุงน้ำดี บำรุงหัวใจ ช่วยให้ระบบการไหลเวียนของเส้นเลือดดียิ่งขึ้น ขับน้ำคาวปลาสำหรับผู้หญิงหลังคลอด